สวัสดีครับ มารีวิวอัปเดตผลงานนะครับ ลำเหล็กนะครับ งานค้างนะครับ นี่นะครับ 110368 นะครับ นี่นะครับ พร้อมยิงครับ กลไกดีหมด ระบบใหม่ ดีกว่าเดิมนะครับ เอาลิงไม่ขาดง่ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผลงานนะครับ ดูครับ ตอนนี้ยังไม่ได้รับงานนะครับ พักก่อนนะครับ งานเก่าอีก7 8 7 7 คน 8 คนนะครับ ยังไม่ได้ทำส่งนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ก็ เสร็จงานแล้วจะค่อยรับงานใหม่นะครับ ก็ มีลูกมียางโอลิงแถมให้นะครับ เดี๋ยวเอาสายสะพายแถมให้ด้วยนะครับชุดนี้นะครับ เพราะ คือ รับปากเขาแล้วนะครับเนาะช้าหน่อยหรือว่า ฝากผลงานด้วยนะครับประมาณนี้นะครับนี่ครับ ก็อาจจะติดขัดหรือว่าซักช้าบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็มีบ้างนะครับ ส่งช้าส่งเร็วนะครับ นี่นะครับ ไก เจาะลายให้หมดนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ซักช้านะครับ นี่นะครับ ให้ดูอีกด้านหนึ่งนะครับรอแป๊บนึงครับ ดูครับ ประมาณนี้นะครับ ผลงานนะครับ นี่นะครับ ก็ชุดก่อนไม่มีสูตรหน้านะครับ ลืมทำนะครับเร่งส่งไปหน่อยนะครับซักซ้าด้วยนะครับ ก็ชุดนี้ต้องฝากด้วยนะครับ ดูครับ ก็ สิ้นเดือนนี้ จะเลิกทำ แล้วนะครับ จริงๆแล้วนะครับ พอแล้วนะครับ ผลงานก็จะอะไรประมาณนี้นะครับ สิ้นเดือนนี้จะทำเฉพาะ ถังลมนะครับและพันท้ายนะครับ ไม่รับประกอบแล้วนะครับ สิ้นเดือนนี้นะครับ ก็จะเร่งเคลียร์ทำงานที่ค้างไว้ให้เสร็จภายในเดือนนี้แล้วก็จะเลิกทำแล้วครับ จะทำเฉพาะท้ายและ ถังลมนะครับ ส่งขายนะครับ พอก่อนนะครับ เพราะว่า ทางนายใหญ่ โทรมาแจ้งนะครับ โอเคนะครับ ฝากด้วยนะครับ ผลงานประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ